หนุ่มช็อกคนหรือใคร หญิงชุดขาวโผล่ถนนกลางดึกสุดท้ายกู้ภัยพบศพถูกชนแล้วหนี จากกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปคนสวมชุดสีขาวเดินอยู่กลางถนนที่มืดในจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมระบุว่าช่วยดูหน่อยครับ คนหรืออะไร เส้น ยี่สิบสี่ แถวบ้านตานี เวลาเที่ยงคืนจะเข้าตีหนึ่ง โดยเจ้าของคลิปหักหลบได้ทัน และคนในรถพูดออกมาด้วยว่าใช่คนหรือไม่ ต่อมาเพจ เฟซบุ๊ก กู้ภัยสว่างจันยา จุดประโคนชัย แจ้งว่ามีเหตุรถไม่ทราบชนิด ชนคนเดินเท้า หน้าบ้านจอกใหญ่ รถพยาบาลสว่าง ยี่สิบ เก้าสิบสอง พร้อมกู้ชีพทตโคกม้า เขาตรวจสอบพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ นอนเสียชีวิต โดยรถพยาบาลจะทำการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิต ณ วัดมงคลโพธาราม บ้านจอกใหญ่ ให้ญาติบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป ทั้งนี้ทางกู้ภัยยังนำคลิปของผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายดังกล่าวมาโพสต์ด้วย ว่าเป็นคลิปจากพลเมืองดีส่งมาให้ครับ เหตุชนคนเดินเท้าเสียชีวิต แล้วหลบหนีเมื่อวานตอนกลางคืน แต่ไม่ทราบคันไหนชนยายจนเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ